สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดวันนี้ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มการบ้านกันที่ SET นะครับ SET วันนี้ลบไปเบาๆครับลบไปห้าสิบจุดเบาตรงไหนครับเนี่ยโดยดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ จุดครับภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่าล้านก็ถือว่าหนาตาครับวันนี้ในระหว่างวันหาสีเขียวไม่เจอเลยครับอยู่ในโซนแดงตลอดทั้งวันทำให้ปิดไปลบห้าสิบจุดโดยสถาบันขายออกมาสุทธิ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านครับถือว่าขายเยอะครับบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิเก้าสิบหกล้านนักทุนต่างประเทศขาย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านครับขายเบากว่ากองทุนนะแล้วก็นักทุนในประเทศซื้อกันนำนะครับวันนี้ซื้อไปสุทธิ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านครับ มาดูกราฟเซตครับใน Time Frame Day มีแท่งแดงอยู่หนึ่งแท่งครับยืนต่ำๆเลยครับโดยในวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดปิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับแล้วก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดข้ามเลยครับเปิดมาก็หลุดแนวรับทุ่นๆไปเลยนะแล้วก็ทำให้เปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก จุดครับในระหว่างวันก็ไหลลงมาครับไหลลงมาอ่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบหก จุดเป็นจุดต่ำสุดครับแต่ก็มีดีดขึ้นมาบ้างนะครับภาพรวมของอ่ากราฟเซตตรงนี้ยังยืนไม่ดีนะครับยังไม่ได้เกิด pattern การกลับตัวหรืออะไรทั้งสิ้นนะอย่างนี้ยังไม่ได้มองว่ามันปลอดภัยนะครับแต่มันกระโดดลงเยอะขนาดนี้อย่างน้อยข่าวร้ายต่างๆเนี่ยมันก็ซับไปพอสมควรนะครับแต่หมดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงโดยเรามองกันว่านะครับผมตีฟิโบนะไม่ใช่เราเราผมคนเดียวนี่แหละนะครับโดย แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบห้า จุดนะครับในตรงจุดนี้นะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปตรงนี้ก็ เทรดแบบเลือกตัวไปก่อนบางทีก็ไม่มีตัวให้เลือกด้วยในวันนี้นะครับอยู่แค่ว่า เจ็บมากเจ็บน้อยนะครับมาดูหุ้นที่เราสแกนได้มีบางตัวรอดด้วยนะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอไล่เรียงไปจากตัวที่มีผลต่อดัชนีเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับ เค-Bank ครับวันนี้ เค-Bank เปิดโดดลงมานะครับ เปิดไปที่หนึ่งห้าสองโดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่หนึ่งสี่แปดซึ่งก็หลุดอ่ะหลุดมาแล้วครับทำให้เรามองว่าแนวรับสำคัญถัดไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ swing low ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกซึ่งมาปิดปิ่มพอดีเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกตรงนี้แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ขอมองก่อนก็ก็ดีนะครับหรือถ้าใครรับอ่ะถ้าใครมั่นใจบริเวณแนวรับหนึ่งร้อยสี่สิบหกอ่ะแย่ไปนิดๆก็ได้นะครับเดี๋ยวหนึ่งร้อยสี่สิบเท่าไหร่นะครับดูด้วยตาเนี่ยนะ อ๋อร้อยร้อยสี่สิบห้าครับเป็นร้อยให้ร้อยสี่สิบหกนะอ่ะก็แอบแย่ๆไปได้นะแต่อ่าผมก็จะเป็นนักลงทุนที่อ่าเน้นความปลอดภัยซะมากกว่านะครับถ้ามันหลุดลงมาแนวรับถัดไปของตัว อ่า K-Bank เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับงั้นอ่าใครที่มั่นใจแนวรับบริเวณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตรงนี้ก็ ขอให้รับอยู่แล้วกันนะครับถ้ารับไม่อยู่มาเจอกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยนะครับสำหรับตัว K-Bank มองมองลงต่อนะครับก็ยังไม่เจอสัญญาณ buy signal นะครับมาดูตัวถัดไปครับกราฟนะครับ โอ้สำหรับกราฟออกมาเขียวๆแบบนี้นะครับเขียวแต่ยืนต่ำนะครับยืนค่อนข้างต่ำเลยแล้วก็บริเวณแนวรับ แนวแนวรับเดิมนะครับที่อยู่ที่สี่สิบห้าบาทเจ็ดห้าตังค์นะครับหลุดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับทรงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แนวรับถัดไปของตัวกราฟเนี่ย ผมมองไว้ที่ swing low เดิมตรงจุดนี้ครับนั่นก็คือสามสิบเจ็ดบาทนะครับสำหรับตัวกราฟฉะนั้นในตรงนี้เทรดได้หรือไม่เดี๋ยวขอเช็ค time frame ย่อยก่อนนี้เป็นอีก trick หนึ่งนะ ถ้า time frame ย่อยเนี่ยเกิด เกิด golden cross ขึ้นมาเราใช้ time frame หกสิบนาทีเนี่ยนะครับถ้ามันเกิด golden cross ขึ้นมามันจะเทรดได้นะแต่เนี้ยมันเทรดไม่ได้ยังยังเทรดไม่ได้นะยังไม่มีจุดกลับตัวใน time frame รายชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้น ให้มองเฉยๆก่อนก็ดีนะครับในตรงนี้หรือถ้าใครจะวัดใจนะครับรับไปเงี้ยเดี๋ยวอาจจะแบ่งเงินมารับแถวสามสิบเจ็ดอีกทีนึงก็ได้นะอันนี้ก็มองแนวแนวรับถัดไปจะดูปลอดภัยกว่านะครับนะใครรับวันนี้ไปก็ไม่ได้เสียหายนะรับไปก็อาจจะเขียวๆอยู่นิดๆแหละแต่คนนี้รับวันนี้นะแต่ถ้าใครถึงมาก่อนนั้นไม่ต้องพูดถึงครับแดงเลือดสาดนะครับอ่าก็มองเฉยๆก่อนนะครับยังไม่เจอจุดกลับตัวมาดูตัวถัดไปครับ เอส ซี บี ครับ เอส ซี บี หลุดเอาจริงๆหลุดเลวร้ายกว่าตัว K-Bank ด้วยนะครับอ่าบริเวณแนวรับถัดไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องหาอะไรมากนะแล้วถัดไปอยู่ที่ ราคาประมาณหนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดเลยนะซึ่งเป็นราคาที่ดีนะถ้ามันลงมาจริงนี่ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจพิจารณาแต่อย่างไรก็ตามหุ้นไม่เจอจุดกลับตัวนะก็ยังไม่เข้าจุดกลับตัวเป็นยังไงครับภาพจะเป็นอย่างนี้ครับถ้ามีแท่งอย่างเงี้ยมาเนี่ยเออคือโอเคเลยอย่างเงี้ยนะรอแท่งแบบนี้เกิดขึ้นนะครับค่อยว่ากันนะครับสำหรับตัว เอส ซี บี แนวต้านของ เอส ซี บี ก็คือ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าสิบ ตังค์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า นะครับอ่ะค่อยว่ากันครับยังยังลงมาต่อแต่หุ้นราคาถูกมากแล้วนะในส่วนตัวนะในส่วนตัวนะครับแต่ยังไม่เจอจุดที่จะรับแค่นั้นเองมาดูตัวถัดไปครับ Advance บางทีเราอยากจะรับแล้วมันสวยเลยอะไม่ต้องไปตกไปแต่งมันอีกทีนึงอะประมาณนี้นะครับ อ่ะตัว Advance เขาเรียกว่า ตายก็ศพสวยอะนะครับแต่ อาจจะมีเสียงสู้ด้วยไม่ไม่ตายสนิทอะนะครับก็ถือว่ายังมีสัญญาณชีพอยู่เนื่องจากมีมีการ rebound เกิดขึ้นนะครับหลังจากไปทำ low อยู่ที่สองหกสี่ก็มาปิดอยู่ที่สองเจ็ดหนึ่งได้เหมือนกันนะแต่ตำแหน่งการยืนแท่งเทียนก็ยังไม่ดีสิ่งที่ดีอย่างเดียวคือยังไม่หลุดแนวรับนะครับยังไม่หลุดแนวรับเหมือนหลายๆตัวที่เราพูดมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น K-Bank กลับหรืออะไรเนี่ยมันหลุดแนวรับมาแล้ว เอส ซี บี อย่างเงี้ยนะหลุดหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยวันมาแล้วตรงนี้ยังไม่หลุดครับพร้อมกับมี แรงสวนขึ้นไปก็ยังพอที่จะ ปั๊มหัวใจเอาสัญญาณชีพขึ้นมาได้ไปอยู่บ้างนะอันนี้ก็น่ารักน่าลุ้นอยู่เหมือนกันครับแต่จังหวะนี้ก็ยังไม่ใช่จังหวะซื้อแหละมาดู time frame ย่อยหน่อยว่าดีไหมนะ time frame ย่อยก็ปิ่มๆจะซื้อได้อยู่นะ อีกนิดเดียวนะนิดนึงนะอีกสักแท่งนึงจะจะดีครับแต่ว่าแนวต้านตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสอง สองแปดสองนะครับใน time frame นี้นะแล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่สองเจ็ดห้าครับใน time frame รายชั่วโมงโอเคตอนนี้การหาจุดกลับตัวเนี่ยก็ดู time frame ย่อยไปก่อนส่วน time frame หลักเทรดไม่ได้แน่นอนครับทรงแบบนี้นะครับ อ่ามาดูตัวถัดไปนะครับ อ่าเดลต้านะครับเดลต้า โอ้เดลต้า เออก็ดูแข็งกว่าตลาดนะวันนี้ก็ช่วยช่วยดันตลาดขึ้นมาได้ แต่แท่งแบบนี้อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะสำหรับตัวเดลต้าเคยเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำไอ้แท่งยาวๆอย่างเงี้ยวันถัดไปแดงเงี้ยนะครับดูซิว่าจะมาฟอร์มใหม่ไหมนะครับนะครับแท่งยาวๆอย่างเงี้ยวันถัดไปแดงนะครับ เหมือนเหมือนเดิมครับตัวนี้เหมือนกันครับ อย่าเพิ่งไว้ใจนะเพิ่งไว้ใจแต่แท่งนี้ดีแล้วดีแล้วขอย่อย time frame ดูว่าเทรดได้หรือไม่นะครับ เทรดได้อันนี้เทรดได้เทรด rebound สั้นได้ครับตัวตัวอ่าเดลต้าเนี่ยถ้าเราไปลองย่อย time frame รายชั่วโมงดูอันนี้เป็น trick นะว่าไอ้แท่งเขียวๆที่ได้ในวันนี้ที่มันลงไปอ่าโดนกดลงไปอ่ะแล้วมีแท่งเขียวขึ้นมาแม้ว่าตำแหน่งการยืนไม่ดีเทรดสั้นได้ไหมถ้าอันเนี้ยเทรดได้ นะครับจุดเข้าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักอ่าห้าสิบเจ็ดของวันนี้นะของพรุ่งนี้อีกเรื่องนึงนะครับอ่าก็ลองดูครับแนวต้านหกสิบเก้านะครับตัวนี้หกสิบเก้า นะครับอีกหนึ่งแนวอยู่ที่หกสิบห้าบาทนะหกสิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์นะ เอ่อห้าบาท เอ่อเท่าไหร่เนี่ยนะครับหกสิบห้าบาทห้าสิบนะครับโอเคสองแนวนะครับแล้วก็จุดหนีของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์ครับนั่นคือจุดหนีครับลึกนะแสดงว่าคัดลึกครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งแนวที่แนะนำก็คือหลุดห้าสิบหกบาทเจ็ดห้าหนีนะครับตรงบริเวณ Golden Cross ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูใน Time Frame Day กันต่อซึ่งตัว Delta Time Frame Day เทรดไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็การเทรด Time Frame รายชั่วโมงเนี่ยก็คือสั้นๆครับกำไรออกอะไรเงี้ยพอที่จะทำได้อยู่บ้างนะครับอันนี้ก็เลือกเทรดแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าหุ้นใน Time Frame Day ช่วงนี้มันไม่มีตัวไหนที่เป็น buy signal ขึ้นมาหรอกครับยากนะครับเอาแค่ เจ็บไม่หนักแค่นั้นก็เยอะก็หาได้ยากแล้วนะครับอ่าส่วนใหญ่จะเจ็บเยอะด้วยนะครับบางตัวมาดูตัวถัดไปครับ พี ที ที เป็นไงบ้างนะครับ สำหรับ พี ที ที เห็นไหมแท่งเขียวๆแบบนี้ถ้าคุณใช้ Time Frame Day แล้วไปเจอแท่งเขียวๆเนี่ยแล้วยืนต่ำอย่างเงี้ยลองย่อย Time Frame ดูว่ามีจุดกลับตัวไหมนะครับย่อย Time Frame รายชั่วโมงยังไม่มีนะตัวนี้ยังเทรดไม่ได้นะครับสำหรับตัว พี ที ที นะครับ เอ่อจุดบริเวณแนวรับของตัว พี ที ที เอ่อ สามสิบบาทนะครับเป็นแนวเดิมเลยตรงนี้ครับแนวเดิมที่เขาหลุดลงไปแล้วก็ อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับเทรดไม่ได้นะอันนี้ก็ดูไปไปก่อนเลยสำหรับตัว พี ที ที ครับจนกว่าจะมีแท่งสวนขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งครับอันนี้อันตรายอยู่นะครับเห็นเขียวๆอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้นะอย่างไว้ใจไม่ได้ครับมาดูตัวถัดไป บี บี แอล ครับ อ่ะแล้วก็เป็นหุ้นเป็นตัวอย่างไปนะครับก็คือบางตัวเนี่ยอาจจะ ทรงคล้ายเนี่ยแหละแต่เราไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะหลายตัวเราก็ต้องเลือกต้องเลือกเอาไปกันบ้านนะครับ เออตัว บี บี แอล อ่าฐานถัดไปเลยแล้วกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแท่งวันนี้เทรดไม่ได้ครับอย่าเพิ่งเทรดเลยนะครับยังอันตรายอยู่ส่วนแนวต้านผมให้ไว้หนึ่งร้อยสี่สิบครับบริเวณแกปตรงนี้ครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งแนวคือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับ บี บี แอล ยังไม่ค่อยดีครับไม่ว่าจะเป็น K-Bank อะไรอย่างเมื่อกี้ เอส ซี บี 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 แอล ยังไม่ดีนะนะครับในธนาคารทั้งหลายตรงนี้ครับอ่ะแต่ก็พอที่จะเห็นแนวรับอยู่บ้างว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับตรงนี้คือแนวทำการแล้วก็ เอ่อเป็นเป็นแนวเก่าด้วยนะครับที่รับได้ค่อนข้างแข็งในรอบก่อนนะครับงั้นก็รอดูก่อนนะครับยังยังไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ยังไม่เจอสัญญาณในการเทรดเท่าไหร่นักนะตัวนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับ True ครับ โอ้วันนี้ เก่งจนต้องปรบมือให้เลยครับวันนี้เปิดมาต่ำเลยเปิดมาก็ สิบจุดแปด เลยครับแต่ว่าไปปิด สิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้โอ้ สุดยอดจริงวันนี้เอาจริงๆชอบกับตัวเดลต้าด้วยซ้ำนะดูเป็นตัวเด่นๆเลยฮะเด่นๆเลยแล้วก็ดีขึ้นมาตีคู่กับตัว Advance ด้วยนะแต่ว่าแนวต้านตัวนี้อ่า ยี่สิบจุดสอง ครับส่วนแนวรับนะครับเอาจริงแนวรับตัวนี้ สิบจุดหก แต่มันวันนี้มันลงมาแค่ประมาณ สิบจุดแปด นะครับมันเปิดเท่าไหร่เปิด สิบจุดเก้า โอเคแล้วมันลงมา สิบจุดแปด ครับก็เกือบถึงเหมือนกันนะแต่ดีดได้อย่างนี้เดี๋ยวขอย่อยหน่อยนะครับว่าได้หรือยังอ่าเทรดได้ไหมนะ ก็ยังพอไปได้นะผมมองว่าไปได้ครับสำหรับตัว True แต่โดยจะไปได้แค่ประมาณ สิบสองจุดสอง นะแค่ตรงนี้ก่อนนะครับแค่นั้นเลยสำหรับตัว True นะครับโอเคใน frame day เอ่อ พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ถ้าสวนมาขนาดนี้ก็ถือว่า เอ่อเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วนะครับไม่ตายครับวันนี้ตัวเนี้ยที่บอกว่าไม่ตายคือตัวนี้แหละนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้ตายสนิทครับ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ หลุดครับหลุดเลยหลุดแบบไม่มีทรงเลยมีแนวรับอยู่สองแนวนะเดี๋ยวจะบอกให้นะครับแนวรับแรกอยู่อ่าไม่รับแนวรับแรกแนวรับลึกอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด แนวรับถัดไปอยู่ตรงจุดบริเวณเปลี่ยนเทรนตรงนี้ครับก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับลงต่อนะผมมองว่าไม่ดีครับตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เอ่อมาดูตัวถัดไปนะครับ เอ็ม ที ซี เอาเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าคล้ายๆละเริ่มคล้ายๆแล้วตัวอื่นก็คล้ายๆ เอ็ม ที ซี วันนี้เรียกได้ว่า บาดเจ็บแต่ไม่มากไม่สาหัสครับทรงแบบนี้พอไหวนะเอาจริงมองก็ยังไม่เสียทรงไม่ซ้ำนะยังอยู่ในเทรนอยู่เลยนะครับแม้ว่าวันนี้จะลงไปจนถึง สามสิบเก้าจุดสองห้า มงคลกระโดดคัดไปอะไรเงี้ยผมว่าอย่างอย่าอย่าเลยนะครับในตรงเนี้ยขอลุ้นเลยแล้วก็ ตลาดลบไปห้าสิบจุดมันยังทรงอย่างนี้อยู่ได้เนี่ยถ้าตลาดดีผมว่าไปถึงได้อันนี้ว่ากันไปตามกราฟนะพูดง่ายๆนะครับทรงยืนตำแหน่งอย่างนี้พอใจแล้วครับตัวอื่นยืนเละกว่านี้อีกยืนต่ำยืนอะไรกว่านี้แต่ตอนนี้ยืนเรียบๆเคียงๆอยู่ในทรงอยู่นะครับอ่าเอ่อ indicator ก็ยังไม่เป็น dead cross นะครับยังไม่เป็น sell signal แล้วก็ ถ้าสภาพตลาดดีอาจจะไปได้ถึงสี่สิบห้าตรงบริเวณแนวต้านนี้นะครับสำหรับตัว เอ็ม ที ซี อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะในวันนี้ครับแม้ว่า จะยืนต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านี้นะครับสรุปว่า ตัวที่ดีใช้ได้มี Advance กับ True นะครับที่พอใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวอื่นๆก็ อาจจะใช้พลังใจในการลุ้นนิดนึงนะครับสำหรับตัวอื่นนะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับตัวไหนย้ำนะครับตัวไหนที่ออกมาเป็นแท่งเขียวๆวันนี้ใน time frame day ลองย่อย time frame ดูว่าเกิด buy signal ใน time frame ย่อยอย่างถ้าเกิด buy signal time frame ย่อยเราเข้าไปเก็งกำไรสั้นๆได้นะครับเล่น rebound สั้นเนี่ยพอได้แต่ถ้าไม่ pro รอก่อนดีกว่านะครับรอ time frame ใหญ่ๆอย่าง time frame day เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวเราเห็นเราจะซื้อทันเองนะครับก็ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะซื้อไม่ทันซื้อไม่ได้ต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือผมก็ไม่กะจะซื้อต่ำสุดอยู่แล้วครับแต่ผมซื้อในจังหวะที่มันโค้งกลับมาแล้วมี buy signal แค่นั้นเลยนะครับก็เท่านั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วถ้ามันมีนะครับโอเคก็ครบถ้วนในการบ้านทุกตัวในวันนี้ครับลองเอาไปเทียบเคียงกับตัวอื่นนะครับผมเชื่อว่าหลายตัว กราฟมันคล้ายกันที่เราทำการบ้านวันนี้นะครับก็ฝากไว้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมในตัวที่ท่านสนใจนะครับแล้วก็หาปัจจัยอื่นเพิ่มเติมก็ติดตามตลาดหุ้นกันต่อนะครับในค่ำคืนนี้สำหรับตลาดตลาดต่างประเทศนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราและพบกันใหม่สวัสดีครับ